ไปดูกันที่จีนนิดนึงนะไหนๆพูดถึงจีนแล้วนะครับก็เป็นจุดที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะเพราะปิ๊กกวยหยุนนะฮะหรือ Country Garden หรือจะเป็นภาษาจีนกลางก็คือปี้กุ้ยหยวนนะครับปี้กุ้ยหยวน ผิดนัดชำระหนี้อีกแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักหนานะครั้งนี้นะฮะ โดยที่ครั้งนี้เนี่ยผิดนัดชำระหนี้เนี่ยอีกหกสิบล้านนะดอลลาร์สหรัฐ น่าสนใจนะหลังจากนี้มันจะไหวไหมนะครับมีการขอเลื่อนไปนะฮะเป็นสัญญาณนะในข่าวเนี่ยบอกเลยนะทุกๆสำนักข่าวรายงานตรงกันเลยนะครับว่าการผิดนัดชำระหนี้รอบนี้เนี่ยหกสิบล้านเนี่ย เป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆนะครับแล้วก็ expected to will not be able to meet all offshore payment obligation โอ้โหคำนี้ขีดเส้นใต้ เนี่ย will not be able to meet uh, its offshore payment obligation หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะที่ ปี้กวยยุนเนี่ยเขาจะไม่มีความสามารถนะในการชำระหนี้ offshore นี่คือหนี้นอกประเทศนะผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะว่า onshore กับ offshore เนี่ย offshore เนี่ยคือนอกประเทศนะครับตราบใดที่คุณเป็นหนี้ในประเทศมันยังพอทนนะคือมันเจรจาตาอวยกันได้ง่ายๆหน่อยนะแต่พอมันเป็น offshore เนี่ยถ้าเป็นกู้ต่างประเทศมาเนี่ยมันหนักนะ payment obligation คือพันธะพันธะผูกพันนะกันนะ obligation ว่าพันธะผูกพัน เอ่อก็คือหนี้นั่นแหละนะหนี้ต่างประเทศเนี่ยคือมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะจ่ายไม่ไหวนะฮะแล้วก็สัญญาณเตือนมาแล้วว่าหกสิบล้านนี้ไม่มีจ่ายนะฮะเอ่ออีกจุดหนึ่งที่อยากจะสังเกตนะถ้าคุณอ่านข่าวไปเรื่อยเนี่ยจริงๆข่าวอะไรข่าวก็รายงานค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะฮะ ผมอ่านเยอะมากเลยผมไม่แน่ใจมันอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะอันนี้ก็เหมือนกัน Country Garden miss debt payment นะครับ warn is lack cash นะตอนนี้ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรงนะครับสำหรับ ปิกวยยุนนะครับหกสิบล้านเองยังไม่มีจ่ายนะครับเขาไม่ได้เงินเยอะนะเพราะว่าเป็นหนี้ที่แบบเป็น billion billion อ่ะแค่หกสิบล้านยังไม่มีปัญญาจ่ายมันมันบ่งบอกอะไรครับ lack of sufficient cash นะครับไม่มีเงินสดที่มากพอนะไม่มี liquidity ไม่มีสภาพคล่องที่มากพอที่จะพยุงบริษัทแล้วนะครับ to meet all offshore payment obligation ที่จะจ่ายไอ้ตัวหนี้ต่างๆของนอกประเทศเนี่ย ให้หมดนะตอนนี้มีข้อสังเกตแบบนั้นแล้วหลังจากนี้จะบริหารจัดการกันยังไงนะฮะเวลาคุณเจรจากับเจ้าหนี้นอกประเทศอ่ะเขาไม่ค่อยคุยเขาคุยไม่ง่ายเหมือนในประเทศหรอกนะฮะมันตะตะตะไว้อะมันน่ะมันจะลำบากนะฮะเพราะเวลาคุยมันต้อง มีศาสตร์และศิลป์พอสมควรนะฮะล่าสุดเนี่ยคุณโมปินนะฮะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร president นะครับของฝั่งปี้กุ้ยหยวนเนี่ยก็ออกมานะฮะ ให้เขาเรียกว่าอะไรเรียกร้องนะให้ทุกๆฝ่ายอดทนนะให้ให้ให้พวกเจ้าหนี้ต่างๆเนี่ยอดทนนะ patience นะคืออดทน from the creditors นะ give time ขอเวลานิดนึงนะอดทนแล้วก็ขอเวลานิดนึงนะครับ Access the current challenge work นะก็เดี๋ยวจะพยายามแก้ไขปัญหาทุกอย่างแบบเอ่อ op เนี่ย optimal solutions นะฮะเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบองค์รวมนะแล้วก็มองโลกในแง่ดีอะไรแบบเนี้ยนะฮะพยายามแก้แบบภาพรวมใหญ่ๆแล้วก็มองในแง่ดีกันต่อไปนะฮะพยายามจะทำอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่รู้นะว่านักลงทุนจะเชื่อมากน้อยแค่ไหน ประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ประเด็นคือตรงนี้นี่ตรงนี้ที่อยากให้สังเกตมากกว่าประเด็นก็คือว่ามันมีหนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับหนี้ก้อนนี้เนี่ยตกประมาณสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะต้องจ่ายสัปดาห์หน้า อันนี้คือจุดที่อาจจะต้องเฝ้าสังเกตการนะเพราะ Evergrande เนี่ยก็มีปัญหาไปแล้วนะฮะแล้วก็ปิ๊กกวยหยุนก็มีปัญหาไปแล้วแล้วถ้ามันมีปัญหาในจุดที่ ในจุดที่จีนเองเนี่ยก็กำลังจะต้องเรื่องสงครามสงครามก็มาอีกนะสภาพก็ไม่ค่อยดีอีกทุกอย่างมันดันมันประเดประดังเข้ามาตรงนี้นะฮะน่าสนใจว่าจะเอายังไงนะสิบห้าล้านที่จะต้องจ่ายเนี่ยเป็น offshore ด้วยนะก็คือเป็นหนี้ต่างประเทศเนี่ย offshore ซึ่งถูกขยายมาแล้วนะก่อนหน้านี้คือต้องจ่ายไปเมื่อประมาณวันที่ September สิบแปด ก็คือเดือนที่แล้ววันที่สิบแปดนะฮะต้องจ่ายสิบแปดเดือนเก้านะครับตอนนั้นผมอ่านข่าวถ้าจำไม่ผิดจำได้ไหมว่ามีการต้องจ่ายแล้วก็ขอเลื่อนได้นะแล้วเขาเรียกว่าอะไรเจ้าหนี้ก็ให้เลื่อนนะครับแต่ทีนี้ ไอ้กำหนดการเนี่ยมันเลื่อนได้แค่สามสิบวันนะthirty day นะ grace period ก็คือการขยาย ไอ้ไอ้พักชำระหนี้เนี่ยขยายไปอีกสามสิบวันนะฮะ มันก็จะมาครบกำหนดสิบแปดเดือนนี้นะในเมื่อสิบแปดเดือนนี้แล้วบวกไปหนึ่งเดือนก็คร่าวๆก็คือสิบแปดเดือนนี้นะฮะสิบแปดเดือนนี้เนี่ยก็คือสัปดาห์หน้า นะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะเดือนตุลาคมใช่ไหมก็จะประมาณสิบแปดตุลาคมงั้นอาจจะต้องไปจับ ไปจับตาให้ดีนะครับเพราะว่าผมมองว่าก้อนนี้มันก้อนเล็กนะสิบห้าล้าน แค่สิบห้าล้านยังไม่มีปัญญาจ่ายเลิกพูดอะนะฮะกับไอ้ billion billion เนี่ยเป็นพันพันล้านเนี่ย น่าจะจ่ายไม่ไหวเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก่อนจะไปดูตรงนั้นเนี่ยว่าจ่ายไหวไม่ไหวเนี่ยเรามาเจาะดูสภาพสถานการณ์ล่าสุดนะโดยที่นิเคอีเอเชียเนี่ยไปเจาะมานะข้อมูลนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะคุณดูนะว่าตอนนี้เนี่ย ปิ๊กกวยุนเนี่ยหรือ Country Garden เนี่ย ในช่วง first เขาเรียกว่าอะไร first nine months นะกันนะ ในช่วงเก้าเดือนของเก้าเดือนแรกของปีนี้นะที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายเป็นยังไงนะถ้าคุณจะดูว่าใคร มีความสามารถในการชำระหนี้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องดูยอดขายเขาดูธุรกิจเขาว่าเขาแบบไปได้ดีไหมถ้าไปไม่ดีมันก็มีสิทธิ์ว่ามันจะไม่ได้นะฮะแต่ถ้ามันไปได้ไปดีเนี่ยมันก็อาจจะแบบ เอ่อพอมีมีความเป็นไปได้ว่าจะนะจะจะจ่ายได้ว่างั้นเถอะนะฮะอืม โอเคเบื้องต้นทุกฝ่ายคุณหยุดค่ะอืมนั่นนะสินะก็อ่ะคุยกันได้นะฮะเอ่อแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะก็อย่างสุภาพนะน่ารักดีโอเคมาดูกัน เก้าเดือนแรกนะเก้าเดือนแรกที่ พี่กวายุนขายไปเนี่ยคุณดูนะยอดขายมันไปตกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าแปด billion หยวน ถามว่าเยอะไหมต้องตอบว่าโคตรน้อยทำไมโคตรน้อยครับขายได้ร้อยกว่าร้อยกว่า billion เนี่ยนะ ใช่มันน้อยมากนะมันเทียบเท่ากับประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะประมาณ ยี่สิบเอ็ด billion ดอลลาร์สหรัฐโอ้มันเยอะนะพี่บิ๊ก มันเยอะที่ไหนล่ะนะกับบริษัทระดับนี้นะแล้วก็มีหนี้เยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าขายแค่นี้น้อยครับเพราะว่ายอดขายนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วตกลง สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีปีที่แล้วที่โควิดยังปิดอยู่เนี่ย คุณขายได้มากกว่านี้อีกนะฮะแล้วปีนี้เนี่ยเปิดโควิดแล้วคุณขายได้แค่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะก็คือแบบน้อยไปครึ่งหนึ่งดีกว่านะฮะ สี่สิบสาม น้อยกว่าเดิมเกือบเกือบครึ่งเลยนะฮะแล้วถ้าเทียบตัวเลขนี้กับ สอง ปีที่แล้วอีกนะ สองพันยี่สิบเอ็ด เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตก สี่สิบสามจุดเก้า นะครับแล้วเทียบกับ ปีก่อนหน้านั้นอีกนะฮะอันนี้ตก หกสิบห้าจุดสี่ เลยนะคือ มากกว่าครึ่งแล้วนะฮะมากกว่าครึ่งแล้วที่เคยทำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิกฤตนะตอนนี้วิกฤตแล้วก็ความเชื่อมั่นตอนนี้ใครจะไปซื้อเนี่ยก็ไม่อยากจะซื้อนะฮะนี่น่ากลัวนะฮะเพราะว่านี่คือรายได้เดียวแล้วก็รายได้หลักนะเพราะว่า Country Garden เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าปี้กวยยุนเนี่ยมันไม่เหมือนกับ Evergrande ที่ไปขยายเอ่อโน่นนี่นั่นสนามบอลกวางโจว เอฟ ซี เหิงต้าเนี่ยไปทั่วเลยนะทำบริษัท insurance ด้วยนะ แต่ว่าปี้กวยยุนเนี่ย Country Garden เนี่ยเขาเน้นอสังหาอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอสังหามีปัญหา เขาหนักนะฮะเขาหนัก อันนี้คือจุดหนึ่งที่น่าสังเกตแล้วกันนะก็ตกลงกว่า สอง ปีที่แล้วเนี่ย หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อืมเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ นอกเหนือจากนี้เนี่ย developer contract sales นะครับ total หกจุดหนึ่งเจ็ด billion หยวนนะครับ drop ลงมาเหมือนกันนะฮะ contract sale ก็ตกลงมาเช่นเดียวกัน เอ่อตกมา แปดสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรโหดเลยนะฮะถ้าเทียบกับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตกมา แปดสิบจุดเจ็ด ถ้าเทียบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด ตกมา แปดสิบหก เลยนะ ภาพไม่ดีทุกๆตัวเลขเลยนะหนึ่งคือ ไอ้หกสิบล้านจ่ายไม่ได้สองคือขยายแล้วขยายอีกสามคือสัปดาห์หน้าเดี๋ยวต้องเจอวันที่สิบห้านะฮะแล้ววันนี้มาดูต่อตัวเลขเนี่ยก็ยังแบบ ไม่ดีอะนะยอดขายแย่ลงเรื่อยๆแล้วนะน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเอ่อนี่นะฮะแล้วก็ record นะเป็น net net loss นะเอ่อเขาเรียกขาดทุนสุทธินะ ก็เรียกว่าต่ำสุดในประวัติการเลยนะฮะในรอบในหกเดือนเนี่ยก็ สี่สิบเก้า สี่สิบแปดจุดเก้า billion หยวนนะขาดทุนไปเรียบร้อยแล้วนะหกเดือนนี้นะฮะค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควรสำหรับตัวปี้กวยหยุนนะฮะหรือปี้กวยหยวนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวนะผมพยายามจะเอาน้ำชา กินก่อน คอเริ่มไม่ไหวแล้ว ใส่หมวกน่ารักแต่ว่าข่าวมันเครียดๆหน่อยนะ <laughs> ช่วงนี้นะฮะแต่ว่าเราก็ว่าไปตาม sentiment แหละอย่าเครียดเกินไปนะฮะอะไรๆก็ทำเครียดมากก็ปล่อยวางไปเดินสูดอากาศบ้างนะฮะข่าวมันก็มาเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะจะให้อ่านว่าตลาดสดใสมันก็ไม่ใช่นะฮะใครอ่านตลาดสดใสก็บ้าแล้วนะช่วงนี้มันค่อนข้างมีความกังวลไปทั่วทุกจุดเลยนะครับอ่ะนำมาดูข่าวแบบดีๆกันหน่อยบ้างนะฮะสำหรับตัวงั้นเดี๋ยวสรุปจีนก่อนนะเพราะจีนเนี่ยระวังให้ดีนะครับหลังจากนี้ต้องดูกันหน่อยนะสัปดาห์หน้านะปักธงไว้วันที่สิบแปดตุลานะจ่ายได้ไหมเพราะว่าถ้าจีนมีปัญหามันก็กระทบไปหมดแหละแล้วก็ไปกระทบคริปโตเราด้วยนะ <laughs> ไปต่อเอ่อ BlackRock นะครับ target more double digit นะฮะก็ private เอ่อ credit นะก็อย่างที่เราคุยกันจริงเราคุยเรื่องนี้กันมาตลอดนะว่าเทรนด์ต่อไปเนี่ยนักลงทุนสถาบันเนี่ยมักจะไปลงที่ลงทุนที่ private credit นะฮะก็เรียกว่าเอาแบบพูดง่ายนะแบงค์เนี่ยก็จะ tighten มากขึ้นแบงค์ก็จะไม่ให้ปล่อยกู้มากขึ้นแบงค์จะเคี่ยวมากขึ้นนะไม่ปล่อยกู้ไม่ปล่อยกู้เสร็จบางทีบริษัทมันต้องเดินเศรษฐกิจมันต้องเดินมันต้องใช้เงินกู้จะทำยังไงเขาก็ไปกู้เอกชนไงนะฮะเขาไปกู้เอกชนไงก็ไอ้เงินกู้เอกชนนี่แหละก็คือ private credit หลังจากนี้นะครับมองว่าเป็นโอกาสนะแล้วหลายๆกองทุนนะ fund manager ไม่ใช่แค่ BlackRock หรอกจริงๆเจ้าอื่นเขาก็หันมาลงไอ้ private credit อยู่แล้วเพราะว่าผลตอบแทนระดับสอง digit เลยนะฮะก็ไม่มีที่กู้ก็ต้องมากู้ไอ้ private credit แบบนี้นะเพราะฉะนั้น BlackRock ครับเตรียมพร้อมครับที่จะเจาะไปที่ private credit โดยเฉพาะเลยนะมองว่านี่แหละคือจุดทำกำไรของ BlackRock เขานะเอาเงินไปปล่อยตรงนี้แล้วก็จะได้ดอกเบี้ยยาวๆ private credit มันจะไม่เหมือนหุ้นกู้นะหุ้นกู้เนี่ยมันมันเอ่อมันเบี้ยวกันได้นะเวลาบริษัทมันพังมันก็มันก็ไปเลยนะมันจะไม่เหมือนหุ้นกู้แต่ไอ้ private credit คือคุณไปปล่อยกู้แบบมีสัญญงสัญญาอะไรเงี้ยก็ถ้ามีปัญหามันก็จะเป็นเจ้านงเจ้าหนี้กันนะมันจะคนละแบบกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย private credit ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเงินกู้เอกชนนะฮะก็น่าจะเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนะของ Fund Manager ที่เตรียมจะไปลงทุนนะฮะก็ double digit นะนะสองหลัก